ฝนวันนี้เรามาทำอะไรกันจ๊ะ
เราจะมารีวิวเครื่องพ่นยาแทนแทน
แทนแทนแทน ผมชื่อน้องโดนะครับ
สวัสดีค่ะฝนจากร้าน เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร วันนี้นะคะเราก็มารีวิวชุดเครื่องพ่นยาจากลูกค้าสวนทุเรียนจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
โอ้โหพี่ทำไมลูกค้ามาสร้างไกลจังแน่เราลองมาดูสิว่ามีอะไรกันบ้าง
ได้จ้า ลูกค้าเลือกมาเป็นเครื่องยนต์ Honda รุ่น จี พี สองร้อย
เฮ้ยพี่นี่แท้จริงนี่
จริงสิ ทางร้านเราจำหน่าย Honda แท้แน่นอนค่ะ รับประกันแท้ตลอดชีพ
เยี่ยมจริงๆ
มาในส่วนที่สอง ลูกค้าเลือกเป็นปั๊มพ่นยา ยี่ห้อจินดิ ขนาด สาม สูบ เซรามิก ขนาด หนึ่ง นิ้ว
โอ้พี่แล้วมันจะแรงไหมเนี่ย
แรงสิ เพราะว่าตัวนี้แรงดันบาร์ถึง ห้าสิบ บาร์เลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่
เยี่ยมจริง
เราจัดชุดสายพานมูเล่ให้เข้ากับปั๊มพ่นยาจินดิ เพื่อไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะและช่วยประหยัดน้ำมัน ต่อไปลูกค้าเลือกมาเป็นด้ามพ่นยา MARUYAMA ขนาด หนึ่งร้อยสาม เซน ลูกค้าเลือกไปฉีดพ่นต้นทุเรียนสูง
โอ้พี่แล้วมันจะถึงจริงเหรอ
ถึงสิ เพราะว่าถ้าปั๊มไม่แรงจริง ไม่สามารถใช้กับด้ามพ่นยา MARUYAMA ขนาด หนึ่งร้อยสาม เซนได้ค่ะ
โหแน่นอนจริงๆครับพี่
ต่อมาลูกค้าเลือกเป็นที่กรองเศษขยะยี่ห้อ MARUYAMA ขนาด สิบ มิล เอาไว้ต่อกับด้ามพ่นยาค่ะ ตัวนี้ใช้งานได้จริง ต่อไปเป็น copper ปลดเร็วยี่ห้อไดโนโซ ตัวนี้ใช้ดีมาก และข้อต่อแปลงสายเอาไว้ต่อกับสายธรรมดาค่ะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ เป็นที่กวนน้ำยาตัวท็อปของไดโนโซดังๆไม่ได้จริงค่ะ
โอ้พี่แล้วมันจะกวนได้จริงไหมเนี่ย
เพราะว่าตัวนี้กวนน้ำยาได้ดีมาก ยาไม่นอนก้น ยิ่งลูกค้าใช้เป็นยาผงตัวนี้กวนได้แรงดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูประสิทธิภาพของชุดนี้กันเลยค่ะ
จัดไปเลยพี่
เนี่ยโดนมาดูสิ ที่กวนน้ำยาของไดโนโซ่อะโคตรแรงเลย เศษมากๆคือ ตัวกวนน้ำยาเขามีทางดูดและสายดูดน้ำยา แล้วก็สายวนสามารถใส่เข้าไปที่กวนน้ำยาได้ ทำให้มันไม่ยุ่งยาก
โอ้เยี่ยมไปเลยพี่โอ้พี่ทำไมมันแรงจัง
แรงสิ ปั๊มพ่นยาแรงขนาดนี้ ถ้าไม่แรงจริงไม่สามารถใช้กับด้ามพ่นยา MARUYAMA หนึ่งร้อยสามเซนได้หรอก
แม่เจ้าไปเลยพี่ ทำไมมันปล้นง่ายขนาดนี้อะพี่
ง่ายสิ เพราะว่าตัวนี้เป็น copper ปลดเร็วของยี่ห้อไดโนโซ ปลดง่าย สวมง่าย ตัวนี้น้ำไม่รั่วด้วยดีมาก
โหง่ายจริงๆพี่ เซตนี้ลูกค้าจบไปที่กี่บาทครับ
เซตนี้ลูกค้าจบไปที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทค่ะ ที่สำคัญตอนนี้ทางร้าน เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตรจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อปั๊มพ่นยาจินดิ ลูกสูบเซรามิกแท้ขนาด หนึ่ง นิ้ว แล้วก็เครื่องยนต์ Honda รุ่น จี พี สองร้อย สำหรับเซตนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับเครื่องยนต์และปั๊มพ่นยา โดยไม่รวมอุปกรณ์เสริมด้ามพ่นยาและที่กวนน้ำยาค่ะ เซตนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอุปกรณ์เสริมสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมกับทางร้านได้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากให้ทางร้านจัดเซตให้แบบนี้สามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฝนจากร้าน เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตรและน้องโด่งขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะการติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ ไลน์ ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่สองเป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ไลน์ ทางร้านเป็น ไลน์ Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง ไลน์ ไปที่หน้าหลักและมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ไอ ดี ให้ลูกค้าพิมพ์ แอท ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สาม แปด แปด หก หก และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ